หรือลดเงินเฟ้อลงมาเนี่ยให้ใช้เหรียญเหรียญสลึง เหรียญห้าสิบตังค์ พวกนี้
อืม
ราคาของเนี่ยมันจะค่อยๆขยับขึ้นไม่ขยับเยอะอาจจะขยับประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ขยับเยอะเหมือนกับขยับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรามาทำอะไรเนี่ย
ผม คุณก็เล่าผมพร้อมแล้วฮะที่จะช่วยลดเงินเฟ้อเมื่อกี้ข่าวอะไรฮะนี่ นี่เวลาดูเลย นี่เหรียญสลึงผมยังมีเลย
เหรียญสลึง
ผมมีเหรียญติดกระเป๋าทุกวัน
เหรอ เหรียญสลึงบางทีผมจะไปใช้ซื้อของเขาไม่รับนะ
ฮะ
เขาไม่รับนะบางที
ทำไมเขาไม่รับอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รับก็หยอดให้ทิปน้องๆเข้าไป
คือ ซื้อแบบเต็มบาทเนี่ยนะเช่น เหรียญสลึงสี่เหรียญก็บาทหนึ่งใช่ไหม
ครับ อ่า
เออผมเอาเหรียญสลึงให้เขาไม่รับนะ
อะไรยังไงต่อ
ได้แต่เก็บไว้
นี่ผมพร้อมจะช่วยเงินเฟ้อแล้ว
เออต่อต่อลืมเลยตอนนี้ เขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าเราใช้เหรียญสลึงเหรียญห้าสิบสตางค์อะไรพวกนี้ เงินเฟ้อจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นทีละนิด
อ๋อ
ใช่ไหมตามราคาของเหรียญที่เราใช้แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเท็จ
อ่า
เป็นข้อมูลเท็จนะครับเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลนี้แล้วนะครับแล้วก็ชี้แจงว่าเออมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับเหรียญที่เราใช้เพราะการขึ้นราคาของสินค้ามันขึ้นอยู่กับต้นทุน ต้นทุนที่ใช้ในการผลิตสินค้านั้นๆนะการใช้เหรียญไม่ว่าชนิดใดก็ตามไม่ทำให้การขึ้นราคานั้นเปลี่ยนแปลงไป หากต้นทุนขึ้นมาแล้วนะครับฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลนี้ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังนี้นะในช่องทางทางสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ นี่นะฮะก็บทสรุปก็คือว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหรียญที่ใช้นะครับเพราะว่าการขึ้นราคาของสินค้าขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ใช้ในการผลิตสินค้านั้นๆจะใช้เหรียญชนิดไหนก็ตามไม่ทำให้ราคาของสินค้าเปลี่ยนไป นี่นะฮะ ฉะนั้นก็อย่าไปส่งต่อข้อมูลในนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะครับจะดูว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมก็ในเว็บไซต์ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
อืม
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
อืม
นี่นะฮะหรือว่า anti fake news center ก็ได้ ดอท คอม เห็นไหมฮะที่อยู่ทางขวามือ ฉะนั้นอย่าไปเชื่อมันก็จริงอย่างที่เขาอธิบายอ่ะเหตุผลเดียวเลยถ้าต้นทุนการผลิตมันขึ้นราคาสินค้ามันก็ขยับขึ้นจะใช้เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญบาทเหรียญสลึงมันไม่เกี่ยว
พิเศษนะคะที่ทางด้านของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมอาชีพคนตาบอดในพื้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
ลงมา ครับมีคนดูถูกเยอะว่าผมถึงอยากสู้ว่าผมจะทำสำเร็จไหมเลี้ยงควายจะได้ขายให้เขาเห็นว่าเออคนตาบอดก็เลี้ยงควายได้ ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายประหยัดยศโสพลครับเป็นคน อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับผมอายุห้าสิบเอ็ดครับ ตาด้านซ้ายบอดสนิทด้านขวานี่เลือนลางครับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ
สงสารก็สงสารคือคนอื่นดูถูกไงแล้วว่าเออบางทีเขาก็ทำได้เหมือนคนปกติแต่จะมีบางเวลาที่เจ็บแล้วมันมองไม่เห็นแล้วมันมันทำอะไรไม่ได้ มันก็ภูมิใจนะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราเราสามารถทำมาหากินได้ แล้วเราไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นภาระกับใครก็คือเราเลี้ยงตัวเองได้เราก็ภูมิใจแล้วเราไม่บางทีเราก็เลี้ยงพ่อแม่อีกด้วยอย่างนี้นะคะ
ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้มีโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อนำมาให้คนตาบอดได้เลี้ยง สำหรับ เป็นอาชีพนะครับโดยมีข้อแม้ว่า ตัวแม่ โคที่เรา ไถ่ชีวิตมาหรือ แม่กระบือก็ตามเนี่ยจะต้อง ไม่นำไปฆ่า หรือไม่นำไปขาย ส่วนลูกเนี่ยถือเป็นสมบัติของผู้เลี้ยงนะครับ
ก็ขอบคุณ สมาคมประชาคมคนตาบอดนะครับที่เป็นสะพานบุญ